สวัสดีครับกลับมาแล้วนะครับกับ Chicken Gaming นะครับผมวันนี้จะมาทำคอนเทนต์ RoV อีกแล้วนะครับ จะมาทำในตัวของ Nakroth นะครับผมตัวนี้เป็นป่าที่แรงมากๆ แล้วก็คล่องแคล่วว่องไวมากๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเซตไอเทมพลังแฝง ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ไอเทมก็ขึ้นเป็น Soul Reaver ถ้ามีตัวแบบว่าแรงๆเยอะๆก็อาจจะเป็น Leviathan ก็ได้ครับ ผมเป็นอะไรก็ได้แต่ผมชอบออกเป็น Soul Reaver เพราะว่ามันแรงมาก ชิ้นต่อไปเป็น Omni Arm เลย Nakroth เนี่ยไม่จำเป็นต้องออกรองเท้า เพราะว่าตัวมันผิวอยู่แล้วครับผมไม่ต้องออกรองเท้าก็ได้ เอ่อที่จริงนะครับผม Nakroth เนี่ยผมแนะนำตอนแรกให้ออกเป็นของฟาร์มชิ้นเล็ก แล้วหลังจากนั้นก็ออกเป็นเอ่อออกเป็น spear นะครับ เจาะเกราะเล็กก่อน แล้วก็ค่อยมาออก Omni แล้วก็เปลี่ยนเจาะเกราะเล็กเป็น Broken แล้วก็ค่อยมาออกเอ่อไอเทมป่าชิ้นใหญ่นะครับผม อันนี้จะเป็นวิธีออกของที่ถูกต้องนะครับ พลังแฝงเป็นสีแดงนะครับผม เอ่อวิ่งเร็วเพิ่ม damage แล้วก็ Devil Awakening นะครับ เอ่อพลังแฝงย่อยเป็นสีเหลืองเพิ่ม damage แล้วก็เจาะเกราะนะครับผมเหลืองทั้งคู่นะครับ rune เป็น Wraith สิบเม็ด Essence Reaver สิบเม็ดแล้วก็ Dragon Claw สิบเม็ดนะครับผม ไปดูเลยในการ เอ่อไปดูในเกมเลยครับ โอเคครับผมเข้ามาอยู่ในตัวเกม เอ่ม ที่ผมเนี่ย โดนอะไรก็ไม่รู้ครับผม มีวีล่า support แล้วก็ทีมฝั่งตรงข้ามนะครับผมก็ไม่มี support เหมือนกัน แวนกับเทล หรือไม่ก็เอาสกัดมา sup แล้วก็เอาแวนไป off อะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเล่น Nakroth up หนึ่งนำนะครับผม โอ้โห แล้วผมจะโดนแวนไหมเนี่ย ผมจะโดนเวทปะเนี่ย โอเค ดูเหมือนจะเป็น carry สองเลยนะครับ น่าจะไม่มี sup เนาะ โอเค ได้ไอเทมฟาร์มชิ้นเล็กแล้วก็ เอ้ย ไม่ใช่ไอเทมฟาร์มชิ้นกลางแล้วนะครับผม ก็เป็นเจาะเกราะเล็กไปเลย อย่าเพิ่งไปเร่งไปออก Omni Arm นะครับผม ตูเลนโดน first blood ไปแล้วนะครับ โอเค ส่วนมาได้ก็ถือว่าโอเคครับ สกัดอยู่ในพุ่มนะผมเห็น โอ้โห เพื่อนจะโดนไหมเนี่ย โอ้ย สกัดอย่างแรงเลยครับ เกมนี้จะชนะได้ไหมเนี่ย โอ้โห สกัดแรงไปป่ะเพื่อน อย่างแรงเลย อ๋อ น่าจะเป็นสกัดเวทนะครับผม สกัดเวทเนี่ยแรงอยู่แล้วครับ <coughs> โอเค ไม่เป็นไร แวนน่าจะตาย โอ้โห ไม่ตายเลย ไม่อยู่ด้วยนะครับ ผมเปิดมังกรเลย โอ้โห โดนปิด ผมตายแล้วเนี่ย ไม่ตายครับ โอเค เข้าไปล้วงคิวเลนได้ สกัดเวทนี่มีผลจริงนะครับผม เปิดดาร์กเลยครับ ผมไม่มีพันนิดนะ ก็ต้องตีไปก่อน โอ้โห สกัดมา สวย เทลฟิกแล้วนะครับผม โอเค เข้าไปได้ วีล่าเปิดสวยครับ ได้มาสำหรับสกัด เล่นนาคอสก็ต้องพยายามเข้าไปล้วง แบบว่าหาช็อต หาช็อตซิกแซกเข้าไปนะครับ แวนเข้ามาก็ถอย เราเจอแวนด้วยนะเกมนี้ วีล่าตายนะครับ โอ้โห ถอยก่อนนะครับ สกัดเวทนี่แรงมากเลยนะ ให้เพื่อนดูแล้วนะผมเปิดเลย โอ้โห สกัดมา ปล่อยบนนะครับ ตัดฮิวหลังป้อมให้หมด แหวนครึ่งหลอดครับผม Nakroth นี่ปาดแรงมากเลยนะ สวยครับผม ฟิกแล้วนะนาตาย่า โอ้โห เทลมาบังให้อย่างนี้ สวยครับ โอเค คาเฟนี่เก็บสกัดเข้าไป สกัดเวทนี่ work ไหมผมก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้นะ มันไม่สกัดที่จริงมันไม่ได้แบบ จี เอ็ม ไม่น่าให้มันเล่นเวท แต่ว่าแบบคนก็สรรหาทำ เห็นความแรงของเราไหมครับ Nakroth แรงมาก เราพลิกเกมได้เลยนะเนี่ย ตอนต้นเกมเรา ยังไม่ได้ โอเค เนี่ย Nakroth แรงมากครับผม โอเค ผมจะตายวันนั้นผมถอยก่อน โอเคครับผม Nakroth นี่ถ้ายิ่งตีธรรมดาแรงก็จะดูดเลือดแรงขึ้นไปด้วยนะครับผม เพราะนั้นต้องตีธรรมดาแรงๆ ต้นเกมเขาคุมแต่ late game เราคุมนะครับผม ตอนนี้เราเงินนำ นำขาดเลย ถือว่าดีเลย แวน enjoy เข้าไป เฮ้ย เทล นี่เข้าไปล้วงเทลนะครับผม โอเค อุ๊ย เวนมาแต่ป้อมก็แตกอยู่ดี โอเคครับ วีล่าเปิดสวยนะครับผม สวยครับ เกมไวเลย นาคอส นาคอสเป็นตัวที่แรงมากนะครับผม ถ้าปล่อยให้ถึง late game นี่ บอกเลยทีมคุณนี่มีโอกาสแพ้สูงมากนะครับผม ถ้าเจอนาคอส เพราะนาคอสเป็นตัวที่แรงมาก late game โอเค เราได้ เอ็ม วี พี ด้วย เก้าศูนย์ห้า นะครับ ทำ damage ไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าแรงมาก เออ อันนี้ก็จะเป็นเซตนาคอสที่ผมใช้นะครับผม ไปถ่ายรูปกันดูได้ แล้วก็คลิปหน้าอยากให้ผมทำคอนเทนต์ตัวไหนนะครับผม อยากดูอะไรก็บอกมาได้นะครับผม ผมน่าก็น่าจะทำเรียงตามนี้อาจจะเป็นลาวิลหรือไม่ก็ทาร่าหรือไม่ก็อาเลนนะครับผม ผมคิดไว้แล้ว ลาวิลทาร่าอาเลนเอาตัวไหนเดี๋ยวผมไปตั้งเอ่อคำถาม คิว แอนด์ เอ มานะครับผม ให้ทุกคนเลือกนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ